สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ วันนี้ค่ะทองคำจะเรียนนะคะ เรียนวิชาใหม่นะคะแม่แม่ ก็จะเป็นวิชานะคะ วิชาแดนนะคะ <laughs> มาดูว่าทองคำนี้จะแดนกระจายหรือเปล่านะคะแม่แม่
ครับสวัสดีครับผม
เอามา ลุ้นด้วยกันเลยนะคะ
เต้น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  เต้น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 เออ
โอ้ดูค่ะ
รับรางวัลรับรางวัล
รับรางวัลค่ะนี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
เป็นไม้นะครับ
วิชานะคะ วิชาเด่นนะคะทองคำ ทำได้แล้วนะคะแม่แม่ ดู นี่ <laughs> ร้อนวิชาแล้วค่ะนี่ ดู นักเรียนโตของเรานะคะ ฝึกช้างใหญ่ก็ต้องเซฟความปลอดภัยนะคะ ทองคำก็ เก่งค่ะเก่งแล้ว ดูค่ะดู รู้ค่ะรู้ คนฝึกก็ต้องโยกตามด้วยนะคะ ทองคำโยกแล้วค่ะโยกแล้วฮะ ฝึกต้องโยกตามนะคะ จะได้ อ่ามันมันพร้อมกันนะคะ จะได้รู้จังหวะ อ่ารางวัลรางวัลคนเก่งนะคะรางวัลคนเก่ง นักเรียนโตของเราเก่งมากค่ะ โยกตามค่ะโยกตาม กูฝึกโยกแรงทองคำก็โยกแรงนะคะ เออเก่งค่ะเก่ง รางวัลนักเรียนคนเก่งนะคะ
เต้นละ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 
พ่อลุ้นค่ะพ่อเอาลุ้น เต้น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  เต้นเออเต้นเต้น
เต้นเต้นละเต้นเต้นละเต้นเออเต้นเต้นละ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 เออ
มือก็ฟิตฟิตฟิตนะคะ อ่ารางวัลค่ะรางวัล ฉลาดมากค่ะทองคำ เก่งมากลูกเก่งมาก อ่า ดูค่ะรู้เลยนะคะ
เต้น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 
ถ้าเขาลืมก็เอามือช่วยนะคะเอามือช่วย ไป สะกิดขาเขานะคะ
เต้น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 เออ
ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้คุณครูนั่ง นั่งดูนะคะนั่งชมนักเรียน แดนให้ดูนะคะ เก่งมากค่ะครูเก่งมากนักเรียนเก่งนะคะ
เต้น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 
พ่อก็เก่งค่ะดูค่ะ
เต้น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 
นักเรียนตัวโตของเราเก่งมากค่ะ
เต้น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  เต้นเต้น
ก็มีลืมบ้างนะคะแม่แม่ อ่านี่
เต้นเต้นเต้น เต้นเออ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 
อ่ะ ก็จะให้ควานเลนนะคะ อ่าขึ้นข้างบนนะคะ หรือว่าควานเลนจะสั่งให้ทองคำเต้นนะคะ
เต้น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 เออเต้นเออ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 
อ่ารางวัล
จำจำ
เก่งมากเก่งมาก เขาจะลงมาสั่งข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าข้างบนนี้สั่งเขาจะทำไหมข้างล่างเขาจะทำไหมนะคะ คือสั่งแล้วทำนะคะแม่แม่แต่ยังไม่เก่งนะคะยังไม่ชำนาญ สองวันนะคะนักเรียนคนเก่ง
สองวัน สามสิบนาที เมื่อวานสามสิบนาทีเองเมื่อวาน
มา
มันไปสามสิบนาทีมันซอยเจรนา
มาเต้นแล้วเต้นละเต้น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 เออ
พอพอ
อ่า
จำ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 เออจำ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 ได้ที่มาเนี่ยลืม
ให้ทำแบบสั้นๆนะคะ จะได้จำง่ายๆ
จำเนี่ยจำเลยหูเด้อหูเด้อจำตาม เออจำ จำจำไปกินบ่
<laughs>
ฮะ
เดี๋ยวไปกินบ่
อ่า
มา สามครั้งอีก
อ่าอีกสามครั้ง
ล้าง
มาเต้นละเต้นเต้น
สามครั้งได้หยุดเลย
เต้นละเต้นเต้นเต้นละเต้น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 
อ่าเก่งเก่งเก่ง
เต้นเต้นเออ จำจำจำเออ
แต่ก็วิ่งนาทีกับการดำเลย
อืม
ช้างใหญ่มันก็เต้นอย่างนั้นแหละ แต่ไอ้ขึ้นเตี้ยกันแล้วเองตั้งเองเอง โอ้โหมาบุญบาง
เต้นเต้นเต้น
เก่งจะดีเลย
อ่ะรู้แล้วค่ะรู้แล้ว
เต้นเต้นละเต้นละ
รู้แล้วทองคำเต้นก็คือโยกเลยนะคะ
เต้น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 ละเต้น
สุดยอดมากเลยพ่อพลาย
ยัง ไงเออ
อ่าเขาเริ่มจะเหวี่ยงขานะคะ
ว่า แต่ยังไงเออแต่ยังไงเออ
อ่า
เต้นละเต้นละเต้น
เออแต่ยังไงเออ
เต้นเต้น
เออ
เต้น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 
เออแต่ยังไง
เต้นเต้น เต้นเออเออเต้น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 
วานบึ้ดเลยวานบึ้ด
เออเออเออ ตาม คือความจริงบ่ คือความจริงบ่ เต้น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 เอ
ต่อต่อต่อยังไงเออ
อ
อ่ารางวัล
เอา
จำจำจำเออจำเออ
เก่งมากค่ะเก่งมากทองคำ
เออเดี๋ยว
ครั้งหนึ่งครั้งเดียว
อ่าให้ให้แต่พ่อ
ครั้งเดียวครั้งเดียวทำให้ดี
สั่งนะคะให้แต่ควาเลนสั่งคนเดียว
เดียวครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวครั้งเดียวยังไง
นะคะ ลุ้นค่ะลุ้น
ทำครั้งเดียวทำสวยๆ
นะ เต้นเต้นละเต้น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 เออเออเออ จำ จำจำจำมา
เอาเอาให้อันนี้ลงไหมดิไอ้แบบที่ที่จะทำแบบจะ
เอาช่วยไปแค่นี้นะ
ไม่สวยไม่สวยทำอะไรจะจะจะ
เอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งทองคำ
ว่าไปจังหวะไอ้
อ่ายังไม่ถูกจังหวะอ่าเอาอีกหนึ่ง
เออ
เดี๋ยว
เออเออเต้น เต้นเต้นเต้น เต้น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 เออ
พอ
เออ
พอจบ
อ่าจบแล้วค่ะวันนี้นะคะ
ว่ามัน มันปิดฉากให้มันทำสวยๆอ่ะที่จำ
อ่า ตอนปิดเรียน
ถ้าปิดเรียนถ้าทำไม่สวยก็
ตอนตอนอ่า
ไม่หยุด
ปิดคาบเรียนนะคะต้องให้ทำสวยๆนะคะเขาจะได้จำนะคะจำ
เพราะว่าเขาจะจดจำไงจดจำเวลาเขาหยุด
อ่าเสร็จแล้วนะคะวันนี้ทองคำเรียนแล้วนะคะ
เออ แล้วว่าจะจัดไหนที่ไปเออให้ว่าไปหรือว่าปิดวะ
ฝึกเต้นนะคะวันนี้
ถ้าต้องปิดเราก็ให้กินอย่างเดียว
คือ สุดท้ายนะคะของการเรียนคือต้องทำสวยนะคะ เราจะได้จำที่สวยสวยๆนะคะ
ต่อไปก็ว่าทำไม่สวยเขาก็ทำนิสัยมันอย่างนั้น
ใช่ค่ะถ้าถ้าตอนจบคือไม่สวยเขาก็จะจำที่ไม่สวยเราต้องให้จบ
เออทำไม่ว่า
อ่าถ้าเต้นสวยๆนะคะแม่แม่ เก่งมากแล้วค่ะทองคำนะคะแม่แม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งใน <laughs> ในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ
ซ้อมซ้อมอีกซ้อมไหม
ชอบฮะเออไอ้ชอบฮะเออ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบฮะพี่กาชอบ
จำมือจำมือสวัสดีครับ
ชอบมาชอบไอ้คิดในใจไอ้ชอบก็
อ่า วันนี้ยังให้เต้นอยู่นะคะอ่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบนี่คือไอ้กลัวกระไอ้กระโยกนั่น